อย่าไปคิดอิจฉาคนอื่นเขาที่เขารวยกว่าเราก็ต้องมองอดีตด้วยว่ากรรมของเขา มันไม่เหมือนกันมันมีอดีตแต่ชาติคนที่รวยมาเขาก็เคยสร้างบุญทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก เขาทุ่มเทมาสร้างบุญสร้างกุศลมามากแต่เมื่อมาพบในชาตินี้เขาลุ่มหลงมัวเมา เกิดภพหน้าชาติหน้าเขาก็ต้องตกต่ำลงไปอีกเพราะเขาทำกรรมชั่วนะเพราะเขาหลงลืมตัวเอง เอาเถอะเราเกิดมาเป็นคนจนแต่เราพยายามสร้างคุณงามความดีสั่งสมบุญกุศลเอาไว้ พอออกจากชาตินี้เราก็ไปสู่สุคติไปสู่สวรรค์อานิสงส์ของเรามีเราไปเกิดในที่รวยเกิดมาก็รวยเลย พอรวยขึ้นมาอะไรอย่าหลงนะทีนี้ ถ้าหลงก็ตกตามอีกนะ นี้ก็เหมือนกันพวกเราท่านทั้งหลายมาเห็นแต่ในปัจจุบัน เราก็พูดได้อิจฉาได้แต่